นี่นะคะทุกคนผมก็ชอบลูกปัดนะคะอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะมา KFC มาทำงานนะคะทุกคนมาดู vlog กันเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็เพื่อนก็นำมาแค่สามคนนะแล้วเราก็ไปสองคน คนที่รอละครคุณธรรมอยู่นะคะ บอกว่าน่าจะเทอมนี้ม.5น่าจะไม่ได้ทำต้องไปทำละครเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิดเทอมแล้วอะนะทุกคน เออลูกปัดขออภัยที่ทำงานนะเดี๋ยวลูกปัดทำนะเราเปิดเทอมก่อนโอเค เอาต่อไป
นี่นะคะทุกคนเราก็มากันเช่นเลย
นี่ค่ะทุกคนเลยเราก็มีทำงานมาถึงก็ทำงานแล้วต่อไปก็จะไปกินข้าวกันทุกคนไป vlog ด้วยกันเลย
นี่นะคะทุกคนเราก็ถึงร้านแล้วนี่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 รอของมาเราต่อไป
ทุกคนอาหารมาแล้วนี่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  เนี่ยทุกคนเมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะต่อไปก็เข้าไปทำงานต่อแล้วเราก็จะไปห้องเส้นด้วยทุกคนรอดูเลย นี่นะคะทุกคนเราก็เราเข้ามาแล้วเยอะมากทุกคนเมื่อกี้ถึงโอ้โห ทุกคนที่แบบก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องลูกปัดนะบอกค่ะไปแล้วบ๊ายบาย